ผ้ากาบบัว สายใยรัก ทอถักสวย ลายเลื่อมรวย ความรัก ถักผสาน ทอน้ำใจ ไว้ชิด สนิทนาน คลี่รักบาน งามวาบ กำซาบทรวง สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเจ็ด น้องแบมแบม เด็กหญิงณัฐลดาแสงสว่าง อายุ สิบสาม ปี ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้ลูกหลาน พระวอพระตา สาวน้อยตาคม คนอุบล ผู้นี้นำแน่เด้อจ้า
และผู้ที่ได้รับรางวัลนางงามบุคลิกภาพดีรุ่นอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปีได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบเจ็ด ครับ น้องณัฐลดาแสงสว่างครับ สำหรับคำถามมีอยู่ว่า ในฐานะที่คุณเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ คุณจะมีวิธีอนุรักษ์สืบสานผ้ากาบบัวอย่างไร เพราะเหตุใดครับ
ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเมืองดอกบัวบานแห่งนี้ มีชื่อเสียงในด้านการทอผ้าพื้นเมืองมาอย่างช้านาน ซึ่งชื่อเสียงของผ้ากาบบัว จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการกล่าวขาน และได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย ว่าเป็นผ้าที่มีความปราณีต ลวดลายวิจิตรงดงาม มีเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์เฉพาะตัว น้องแบมแบมจะอนุรักษ์ผ้ากาบบัวโดยการที่ให้ทุกคนนะคะ จะเห็นได้ว่าการใส่ชุดผ้ากาบบัวในชีวิตประจำวันก็เพิ่มมากขึ้น นำมาออกแบบตัดเย็บให้ร่วมสมัย หลากหลายวัยใส่ได้อย่างไม่เขินอายเลยค่ะ ใครว่าผ้าไทยเชย ไม่จริงเลยนะคะ และนี่แหละค่ะ คือเอกลักษณ์ของผ้ากาบบัว จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ งามล้ำค่า ผ้าทอไทย ใครก็รู้ ไม่เลิศหรู แต่งามตา น่าสวมใส่ เอกลักษณ์ ตระหนักค่า ผ้าทอไทย ไปที่ไหนได้ชื่อมา น่าภูมิใจ และเนื่องในวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ น้องแบมแบมจะขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดปีและตลอดไปกันนะคะ Welcome everyone to Ubon Ratchathani Province, a famous cultural city, good people, beautiful nature. Welcome to Ubon Ratchathani. Thank you. ขอบคุณค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศหนูน้อยผ้ากาบบัวอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปี ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบเจ็ด ครับ เด็กหญิงณัฐลดาแสงสว่างครับ